สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะครับ ปกติเราอยู่กันในห้องของเล่น วันนี้เราอยู่ในห้องนอนนะครับ หลังจากวันก่อนนะครับที่เหล่านักพากย์เนี่ยเขาได้มี challenge ติดแฮชแท็ก9ตัวละครที่อยากให้พากย์นะพี่ไบค์ก็ได้ติดแฮชแท็กลงไปทั้งในชุมชน YouTube นะฮะแล้วก็ในเพจ Super Bike พี่ไบค์รีวิวนะครับซึ่งเป็นเพจที่ไว้เอาไว้ลงข่าวเกี่ยวกับการพากย์เสียงแล้วก็พวกการ์ตูนแล้วก็พวกของเล่นที่พี่ไบค์ชอบนะฮะใครสนใจเรื่องการพากย์เสียงก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับส่วนในแฮชแท็กของพี่ไบค์นะครับบอกเลยว่ามีคนมาพิมพ์อยากให้พากย์ตัวละครตัวนั้นตัวนี้เยอะมากเซเลอร์มูนเอยแม่มดน้อยโดเรมีเอยนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเรื่องที่ไม่พลาดเลยก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองซึ่งน้องๆหลายคนพิมพ์มาหลากหลายตัวละครมากเลยแต่บอกก่อนว่าจริงๆแล้วพี่ไบค์ก็พากย์เรื่องนี้ด้วยนะครับโดยพี่ไบค์พากย์เป็นอสูรเอ็นมุอสูรข้างแรมที่1นะครับก็จะฉายทาง LINE TV นะไปดูได้เลยดูฟรีด้วยนะครับและน้องๆก็พิมพ์มาหลายเรื่องหลายตัวละครมากๆเลยแต่พี่ไบค์เข้าไปอ่านตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็ลองนับดูเล่นๆเฮ้ยเสาหลักในดาบพิฆาตอสูรมันมี9ตัวพอดีเลยวันนี้นะฮะพี่ไบค์ก็เลยจะมาพากย์9เสาหลักจากหน่วยพิฆาตอสูรกันโดยคนเดียวนี่แหละพากย์เป็น9ตัวเลยแต่ก่อนจะไปดูกันมาอัปเดตผลงานล่าสุดของพี่ไบค์กันก่อนโคอิจิในคิจิเบะโรฮังดูได้ทาง Netflix มิโดริยะอิซุคุใน My Hero Academia ดูได้ทาง Pops เอนโนชิตะกับเลฟใน Haikyuu ดูได้ทาง Pops ชาเกะอินุมากิโทเกะกับน้องจุนเปในจูจูสึไคเซ็นดูได้ฟรีทางไอชีอี
มาเริ่มกันเลย ก่อนจะเริ่มการไต่สวน ฉันอยากจะให้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่เห็นจะต้องไปไต่สวนเลยนี่ การปกป้องอสูรมันคือการฝ่าฝืนกฎหน่วย พวกเรามีสิทธิ์ลงโทษกันเองได้ ตัดหัวเขาไปพร้อมกับอสูรเลย งั้นฉันจะตัดหัวหมอนี่อย่างอลังการเอง จะให้เห็นละอองเลือดอย่างอลังการกว่าใครให้ดู เอาแบบอลังการสุดๆ
เอ๊ะ นี่จะต้องฆ่าเด็กน่ารักแบบนี้จริงๆเหรอ ปวดใจจริงๆเลย ทรมานจัง
โอ้ ช่างเป็นเด็กที่น่าเวทนาจริงๆ ช่างน่าสงสาร แค่ได้เกิดมาก็ช่างน่าสงสารพออยู่แล้ว
เมฆก้อนนั้น เป็นรูปอะไรกันนะ เรียกว่าอะไรนะ
ที่สำคัญกว่า คือจะเอายังไงกับโทมิโอกะดี เห็นมันไม่โดนจับมัดเอาไว้แบบนั้นแล้ว มันทำให้ฉันปวดหัว จากที่โคโจได้เล่ามา โทมิโอกะก็ฝ่าฝืนกฎหน่วยด้วยไม่ใช่เหรอ จะลงโทษมันยังไง จะให้มันรับผิดชอบยังไงล่ะ แล้วมันจะต้องเจอบทลงโทษยังไงบ้าง จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ โทมิโอกะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่คะ เขาก็ยอมตามมาแต่โดยดีแล้วนี่ การลงโทษค่อยเอาไว้คิดทีหลังก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย กลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาแล้วนี่หว่า ไอ้โง่ที่พาอสูรมาด้วยคือหมอนั่นเองเหรอ นี่แกคิดจะทำอะไรกันแน่ หยุดเดี๋ยวนี้ อีกเดี๋ยว นายเหนือหัวก็มาแล้วนะ
นายเหนือหัวมาถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณที่มานะ พวกเด็กๆที่น่ารักของฉัน
เฮ้ ขอบคุณบทจากทาง LINE TV ด้วยนะครับ
เป็นไงชอบกันหรือเปล่าเอ่ยคือพยายามใช้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้เสียงที่ดึงขึ้นมาจากหน่วยรากพื้นนะฮะทั้งหมดนะเพื่อให้พากย์ได้9ตัวละครจริงๆแอบแถมด้วย
รู้แล้วว่าทำไมช่วงนี้
อะไร
กินบุฟเฟ่บ่อยสะสมพลังงานไขมัน
ใช่เพื่อดึงเอาพลังเสียงออกมานะยังไงนะครับน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับการพากย์เสียงหรือว่าสนใจการ์ตูนพากย์ไทยนะครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการ์ตูนของเล่นเนี่ยก็สามารถนะครับเข้าไปติดตามพี่ไบค์ทางเพจซุปเปอร์ไบค์พี่ไบค์รีวิวนะครับหรือใครอยากจะเป็นนักพากย์เนี่ยแล้วก็แบบเอ้ยรู้สึกว่าเราฝึกพากย์มาได้ประมาณนึงแล้วอยากจะมาลองสนามจริงๆอยากจะได้มีโอกาสนะครับมา casting อะไรเงี้ยก็ลองส่ง demo มาไว้ทางเพจพี่ไบค์ได้เลยนะครับนี่ขายของได้ไหม
อ่ะขายของต่อ
คลิปนี้ขายของได้ปะ
ขายได้
ขายได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรจูจูสึไคเซ็นไฮคิวอะไรต่างๆเซเลอร์มงเซเลอร์มูนแม่มดน้อยโดเรมีนะฮะใครสนใจสินค้าสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เพจ PonyTHShop นะฮะชั้น6พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงศ์วานเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้ที่
เดี๋ยวเพจ PonyTHShop ชั้น6พันที่ว่าสาขางามวานคือ
ก็คือบอกชื่อร้านไงก็คือบอกชื่อร้านเลยไง
เอาให้มันแยก อ่ะ
บอกชื่อร้านแล้วก็บอกสถานที่ตั้งที่ตั้งร้านด้วยนะฮะยังไงก็ไปติดตามได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลยนะครับส่วนน้องๆคนไหนมีตัวละคร9ตัวอยากจะให้พี่ใบพากย์ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะฮะคอมเมนต์บอกพี่ใบด้านล่างเลยไว้เดี๋ยวพี่ไบจะมาพากย์ให้น้องๆดูกันอีกอย่างแน่นอนส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้พี่ไบด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายคลิปสนุกสนุกอย่าลืมกดดูด้วยนะ <coughs> เจ็บคอเลยอะ <coughs>